หลายคนอาจเคยคิดว่า พระพุทธเจ้ามีฤทธิ์เหาะได้ ดับไฟได้ เดินบนน้ำได้ แต่แท้จริงแล้ว พระองค์กลับตรัสว่า อิทธิฤทธิ์ไม่ใช่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงปฏิเสธอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ว่าเป็นอวิชชา ปาฏิหาริย์สามประการในพระไตรปิฎก ในเกวัตตสูตร ทีฆนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสถึงปาฏิหาริย์ไว้สามประการ คืออิทธิปาฏิหาริย์ การแสดงฤทธิ์ เช่น เหาะได้ หายตัวได้ เดินบนน้ำ อาเทศนาปาฏิหาริย์ คือการทายใจผู้อื่น หรือรู้วาระจิต และอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์แห่งการสอนที่ทำให้ผู้ฟังเข้าใจธรรม และหลุดพ้นจากทุกข์ พระองค์ตรัสว่า เราไม่สรรเสริญอิทธิปาฏิหาริย์ ไม่สรรเสริญอาเทศนาปาฏิหาริย์ แต่เราสรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เพราะการสอนธรรมให้คนรู้แจ้ง คือปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ส่วนฤทธิ์ทางกายเป็นเพียงสิ่งที่หลอกตา และยังอยู่ในขอบเขตของอวิชชา ตัวอย่างจากพระพุทธประวัติ ในสมัยพุทธกาลมีหลายเหตุการณ์ที่ฤทธิ์ปรากฏขึ้นจริง เช่น พระมหาโมคคัลลานะ หนึ่งในพระอัครสาวก ผู้มีฤทธิ์มากที่สุด ท่านสามารถเหาะเหิน เดินบนน้ำ และเข้าออกสมาบัติได้อย่างอัศจรรย์ ครั้งหนึ่ง ท่านเหาะไปโปรดโยมมารดาที่อยู่ในอบายภูมิ ด้วยความกรุณา ท่านใช้ฤทธิ์ช่วยให้มารดาพ้นทุกข์ แต่เมื่อกลับมา พระพุทธเจ้าตรัสว่า โมคคัลลานะ แม้เธอจะมีฤทธิ์มาก แต่การโปรดสัตว์ด้วยฤทธิ์นั้นไม่ยั่งยืน จงโปรดสัตว์ด้วยธรรม เพราะธรรมเท่านั้นที่พาให้พ้นทุกข์ได้จริง อีกเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อพวกเดรัจฉีท้าพระพุทธเจ้าให้แสดงฤทธิ์ พระองค์ตรัสปฏิเสธโดยสิ้นเชิง ไม่ทรงยอมแข่งขัน แต่กลับตรัสว่า ฤทธิ์ใดๆ ไม่อาจชนะความหลงได้ มีเพียงปัญญาเท่านั้นที่ชนะอวิชชา แม้ภายหลัง พระองค์จะทรงแสดงยมกะปาฏิหาริย์ คือแสดงเปลวไฟและสายน้ำออกจากพระกาย เพื่อโปรดให้คนเลิกหลงผิด แต่หลังเหตุการณ์นั้น พระองค์ตรัสห้ามภิกษุทั้งหลายมิให้แสดงฤทธิ์อีก เพราะผู้คนจะหลงในปาฏิหาริย์มากกว่าธรรมะ พระองค์จึงทรงสอนว่า อิทธิฤทธิ์เป็นของต่ำ เป็นเพียงของที่ได้จากสมาธิ แต่ปัญญาคือของสูงที่นำไปสู่ความหลุดพ้น ความเชื่อของชาวพุทธในปัจจุบัน เมื่อกาลเวลาผ่านไป ศาสนาพุทธในบ้านเราได้รับอิทธิพลจากศาสนาอื่น โดยเฉพาะจากพราหมณ์และฮินดู ความเชื่อเรื่องเทพ เรื่องฤทธิ์ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงแทรกซึมเข้ามาในวิถีชีวิตชาวพุทธ หลายคนไปวัดเพื่อขอพรมากกว่าฟังธรรม ศรัทธาในพระเกจิอาจารย์ กลายเป็นศรัทธาในอำนาจ ไม่ใช่ในธรรมะ บางคนเชื่อว่าผู้ที่มีฤทธิ์มาก ย่อมบรรลุธรรมมาก แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะผู้มีธรรมย่อมไม่หลงในฤทธิ์ พระพุทธองค์ทรงเตือนว่า ผู้มีศรัทธาโดยไม่ใช้ปัญญา ย่อมหลงทาง ดังนั้น การเชื่ออย่างมีสติ ต้องมาพร้อมการพิจารณาในเหตุและผล ไม่ใช่เชื่อเพราะศรัทธาเพียงอย่างเดียว อิทธิพลจากชนชั้นปกครอง และความเชื่อบรรพบุรุษ ในอดีต ชนชั้นปกครองมักใช้ความศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างความน่าเกรงขาม พราหมณ์ประกาศว่าตนคือผู้สื่อสารกับเทพ กษัตริย์ถือว่าตนเป็นสมมุติเทพ ผู้มีบุญญาธิการเหนือกว่าผู้อื่น ชาวบ้านจึงคุ้นเคยกับการกราบผู้มีอำนาจมากกว่าการกราบธรรม ความเชื่อแบบนี้สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ผ่านพิธีกรรม เครื่องราง และความคิดว่าความดีคือของขลัง ทั้งที่จริงพระพุทธเจ้าสอนว่า บุญไม่ได้อยู่ที่เครื่องราง แต่อยู่ที่การกระทำด้วยใจบริสุทธิ์ ดังนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ที่แท้ คือจิตที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ฤทธิ์อำนาจที่เหนือธรรมชาติ ความเข้าใจผิดในคำสอน หลายคนเข้าใจว่า การบรรลุธรรมคือการได้พลังพิเศษ บางคนปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เห็นนิมิต เห็นแสง เห็นเทวดา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงอุปาทานของจิต หากมัวแต่หลงในนิมิตก็ยังไม่ถึงธรรม พระองค์ตรัสกับพระโมคคัลลานะอีกครั้งว่า ฤทธิ์ภายนอกเป็นเพียงเงาแห่งสมาธิ แต่ฤทธิ์แท้คือการทำจิตให้สงบจากความโลภ โกรธ หลง ผู้มีฤทธิ์มากอาจจะมีอัตตา แต่ผู้มีธรรมย่อมละอัตตาได้ นี่คือความต่างระหว่างผู้รู้กับผู้วิเศษ ทางออกจากความหลงในฤทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงให้แนวทางชัดเจนว่า จงมีสติรู้ตัวในทุกลมหายใจ เมื่อสติระลึกรู้ จิตจะเห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และมิใช่ตัวตน การฝึกเช่นนี้เรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งจิต เพราะเป็นการเปลี่ยนจากจิตที่ฟุ้งซ่าน ให้สงบ จากจิตที่หลงในฤทธิ์ ให้กลับมาหาธรรม พระองค์ตรัสว่า ผู้เห็นธรรมคือผู้เห็นเรา ไม่ต้องเหาะ ไม่ต้องหายตัว แค่เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ และดับเหตุแห่งทุกข์ได้ ก็เป็นปาฏิหาริย์ที่สุดแล้ว ตอนจบ ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง พระพุทธเจ้าปฏิเสธอิทธิฤทธิ์ ไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่มี แต่เพราะพระองค์รู้ว่า ฤทธิ์นั้นไม่พ้นจากโลกียธรรม สิ่งเดียวที่พ้นทุกข์ คือปัญญาเห็นธรรม พระองค์ตรัสไว้ว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ เมื่อใจบริสุทธิ์ คำพูดและการกระทำย่อมบริสุทธิ์ตาม นี่คือปาฏิหาริย์ที่แท้ ปาฏิหาริย์ของจิตที่ตื่นรู้ ขอให้ทุกท่านจงเห็นปาฏิหาริย์ในจิตที่สงบของตนเอง ทุกครั้งที่มีสติ นั่นคือการแสดงฤทธิ์ที่สูงที่สุดในทางธรรม พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ